เป็นยังไงกันบ้างคะ เริ่มสนุกสนานกับการออกแบบงานดีไซน์ artwork ของเราไปขายแล้วใช่ไหม วันนี้อาจารย์ทยามีเทคนิคอีกนิดนึงนะ พอดีก็ไปหาวิธีshortcut อีกแหละว่า ทำยังไงถึงจะอัปโหลดงานได้ไวขึ้น นอกจาก mass upload แล้วเนี่ย เรามีวิธีอื่นอีกไหมอะไรแบบนี้ ก็เลยไปหานะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเวลาเรามีจำกัดใช่ไหม เราก็ต้องใช้ให้มันคุ้มค่า ฉะนั้นวันนี้ล่ะค่ะ ใครที่อัปโหลดงานของ Redbubble อาจารย์ทยามีเทคนิคมาสอน หรือถ้าใครมีเทคนิคอื่นๆอีก ก็มาแชร์ได้นะ เนื่องจากว่าอาจารย์ทยาก็ค้นหานะ หาวิธีนะคะ ถ้าใครมีวิธีการอื่นๆที่มันไวกว่ามาแชร์กันได้นะคะสำหรับวิธีนี้นะคะ ก็คือการ Copy นั่นเอง ไอเดียก็คือว่า เรามีงาน artwork ของเรา ที่เป็น ประเภทเดียวกันอยู่แล้วนะ เนื้อหาทุกอย่าง tag keyword อะไรเนี่ยมันเหมือนกันหมดเลยนะ คอนเซ็ปต์คืออย่างนี้นะคะ ถ้าไม่เป็นอย่างนี้เป็นอย่างอื่นไปก็ไป create one on one ทีละอันไป ยกตัวอย่างวันฮาโลวีนที่จะใกล้มาถึงแล้วที่อเมริกา เมืองไทยก็มีแต่ว่าเราจะขายที่อเมริกาเนาะ เราก็จะมีเซตของ ฮาโลวีนนะ เรา create แบบของเราขึ้นมาแล้วแหละ ก็มันก็เหมือนกันหมดเลย ทั้ง tag ทั้ง description อะไรแบบเนี้ย เนื้อหาอะไรก็เหมือนกันหมดเลย ต่างกันแค่รูปภาพ เราจะอัปโหลดยังไงให้มันไวนะ อาจารย์ทยาก็เลยคิดหาวิธี เอ๊ะ เราก็ duplicate copy มันเลยดีกว่าไหม เพราะว่าขี้เกียจมานั่ง copy จาก Excel มาแปะแปะแปะอย่างเงี้ย เสียเวลา มาทำแบบนี้นะคะ วิธีการอาจารย์ทยาจะไปอย่างนี้นะคะ ก็คือเลือกต้นแบบของเรามา ต้นแบบในที่นี้หมายความว่า ไอ้เจ้า description หรือว่า title หรือว่า tag เนี่ยมันเหมือนกันนะ เราก็จะคลิกที่ไอ้ตัวนี้ค่ะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นเฟือง เฟืองแล้วกันเนาะ อ่ะ เฟือง เสร็จแล้วมาที่ copy setting จ้า copy setting แล้วนะจ้า เอาละ เห็นไหม เนื้อหาเขาจะใส่มาให้เลยนะจ๊ะ เนื้อหาเดียวกัน เราก็ แค่นะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือตรวจเช็ค title เราจะเปลี่ยน title ไหมนะ อาจารย์ยาใช้ชื่อนี้แล้วกันเนาะ อันนี้ทำเป็นตัวอย่างนะ จะไม่ได้เซฟนะคะ ทุกคนก็ทำแล้วก็ไปเซฟเอาเองนะจ๊ะ ก็แค่ replace image นะคะ ก็คลิกที่นี่นะจ๊ะ แล้วก็ เลือก image ของเรา อย่างกรณีนี้อาจารย์ทยาเลือกแล้ว จะสังเกตว่านะคะ title tag ทุกอย่างมาเลย description มาหมดเลยนะคะ รวมถึง รวมถึงอะไรจ๊ะ ข้างล่างด้วย เห็นไหมไอ้ที่เราติ๊กเติ๊กอะไรไว้เนี่ยมันมาหมดนะจ๊ะ เห็นไหม สวยงามอลาม งามมาก งามแต้งามว่านะจ๊ะ เนี่ย ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็คือข้อดีของมันก็คือเราไม่ต้องมานั่งใส่แท็กแล้วก็ description อะไรมากมายนะคะ หรือว่าถ้าเรามีอะไรที่เราเลือกไว้แล้วว่าเราจะขายเสื้อเชิ้ตนะ หมวกไม่ขายอะไรแบบนี้ มันก็จะมาด้วยหมดเลยนะ เนี่ยแหละค่ะ คือวิธีshortcut ที่ไวมากสำหรับอาจารย์เทย่านะคะ เพราะว่าถ้าเราเป็น mass up ไป mass upload เราก็ต้องใส่ข้อมูลทีละอันอยู่ดี แต่ถ้าเป็นอันเนี้ยมัน copy ก็แค่เปลี่ยนรูปแค่นั้นเองนะ เสร็จแล้วเราก็ไล่ใส่ให้ครบนะคะ แล้วก็ถ้ามี collection ก็ใส่เข้าไปด้วย แล้วก็ เนี่ย อะไรที่ไม่ใช่นูดโป๊เปลือยอะไรก็คลิก no นะ ควรจะต้องเป็น no นะคะพวกเรา แล้วก็ agree เสร็จแล้วก็ save จบข่าว เสร็จแล้ว artwork ของเราเนี่ยเห็นไหมง่ายจะตายนะ และนี่แหละค่ะ คือวิธีทำงานให้มันเร็วขึ้นนะคะ ที่อาจารย์ธิยาไปหาวิธีมา เพราะว่าเราก็ลองมาหลายแบบแล้วทำยังไงที่จะลดเวลา เนื่องจากว่าพวกเราบางคนก็ทำงานประจำใช่ไหมล่ะ เราก็ต้องใช้เวลาให้เกิดประโยชน์มากที่สุด แล้วก็วิธีนี้แหละอาจารย์ธิยามองแล้วว่ามัน work สำหรับใครนะคะที่สามารถทำได้เร็วกว่านี้ หรือว่ามีวิธีการที่ดีกว่านี้ จะมาแชร์ให้พวกเราเพื่อนๆในห้องนี้ได้รู้แล้วก็ได้เรียนรู้กันไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ทำงานขาย artwork ของเราไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็มีประสิทธิผลมี result ด้วยเนาะ ก็มาแชร์กันนะคะ ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการออกแบบ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ